ได้ท่านแดงข้าก็รออยู่มา ยามสงบแล้วก็ซ้อมรบกัน ใช่อืมเอาเลยท่าน โอ้ยฝีมือท่านพัฒนาไปไกลแล้วกันข้า นับถือเลยท่าน สุดยอดมาก อืม โอ้ฝีมือท่านนี่ช่างสุดยอดแล้วกัน โอ้ยท่านไปซ้อมมาแต่ใดเนี่ย ไม่ฝีมือท่านพัฒนาขึ้นอย่างนี้
ข้าซ้อมของข้าเองทุกวัน
โอ้ข้านับถือจริงๆท่านซ้อมให้ข้าหน่อย
ท่านตุ๋ย ท่านตุ๋ย
อันตัว
ท่านตุ๋ย
อันตัว
อ้าวพวกท่านทำอะไรกันอยู่
กำลังซ้อมดาบกันอยู่เจ้าค่ะ
ซ้อม ซ้อมดาบ
อ๋อดีเลย
พวกท่านทั้งสองกำลังซ้อมดาบกันอยู่
ใช่
ใช่แล้ว ยามสงบเราต้องซ้อมรบเอาไว้
ดีเลยเนี่ยพวกข้าเพิ่งกลับมาจากลาดตระเวน
งั้นเรามาซ้อมด้วยกัน
ซ้อมด้วยกันพวกโจรมันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวนี้เราต้อง
ได้ เราจะได้ฝึกคนอื่นด้วยเออ
ฝึกฝีมือให้แกร่งกล้าเอาไว้ใช่ท่านท่านกับท่านเดชเลย
ท่านกิเดเลยมา
อืมเอามาซ้อมด้วยกัน
มาท่าน มา
โอ้ โหท่านกิเดชท่านพัฒนาขึ้นเยอะนะ
โอ้ท่านเอาไปแรงครับ
เอา เอา
แดงอีกสักรอบหนึ่ง
ท่านกิติเดช
โอ้ทุกท่าน ขยันซ้อมกันจังเลย
ท่านแดงท่านหลบเก่งจริงเอาไปเจ้าค่ะ
นะ
พวกเราท่านทำมา
โอ้อ้าว
พวกเรา
อื้อหือ
หยุดก่อนหยุดก่อน
ทุกท่านนี้
พวกเรากำลังซ้อมรบเจ้าค่ะ
พวกเรากำลังซ้อมรบกันพระเจ้าข้า
ไม่มีเวลาว่างเลยนะเนี่ย
โอ้โห
นะ
พวก ท่านกำลังซ้อมกันอยู่เหรอ
เรากลัวข้าศึกมันจะบุกเราต้องรีบ รวบรวมผู้คนพระเจ้าข้า
ดีแล้ว
วันนี้ท่านพี่มีนิมิตหมายที่ดีมาก ท่านทำ ท่านแจ้งไปเถิด วันนี้
มันมีข้อความขึ้นมาว่า จะมีคนมาหา
จะมีคนมาหาสาธุ
สาธุ
เพราะฉะนั้น เราไม่รู้ว่าใครจะ หลงทาง หรือว่าจะเรียกว่าคนบุญ
อืม
ที่ได้มาพบเจอเรา บนบ้านพญาธรรมแห่งนี้ และที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญไปกว่านี้ เราต้องเตรียมรับมือให้ดี ฝีมือของพวกท่านในการดาบนั้นพัฒนาขึ้นมาก ข้าเห็นแล้วชื่นชม
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ท่านแดง ฝีมือของท่าน ก็ ถือว่า ก้าวหน้าไปมาก ยิ่งท่านตุ๋ยไม่ต้องพูดถึง การรบของพวกท่าน ยิ่งท่านกิติเดชและท่านโดมแล้ว เราอาจจะมีน้อยนิด แต่ดูแล้ว ฝีมือของพวกเราไม่ธรรมดา แต่เราอย่าประมาท เพราะ สิ่งที่ ทำให้ทัพของเรามันแตกกระเจิงขนาดนี้ ก็เพราะความประมาท เพราะฉะนั้น ท่านทำคิดว่าอย่างไร
เราก็ต้องรวมรวบรวมให้พล ขึ้นมาอีก
งั้น วันนี้ อีกไม่กี่เพลาก็คงจะ ฟ้ามืด ท่านโดม เสบียงของเรา ท่านอย่าลืม ไปนำหมักเข่ง ท่านแดง ท่านอาจจะก่อไฟ วันนี้ ข้าว่า เราอาจจะเอาหมากเข่ง ที่เราไปพบเจอนั้นเอามาต้ม น่าจะเป็น อาหารชั้นเลิศ เพราะฉะนั้น ทุกท่าน เราแยกย้าย เพื่อที่จะ รอ นิมิตหมายอันดีงามนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านได้ฝึกฝนดีแล้ว ข้าขอชื่นชม แต่ ก่อนที่จะมืด เรารีบไปดำเนินการเสบียงในเย็นนี้กันก่อน ตามนั้นนะ
งั้นพวกเราขอตัวไปหุงหาอาหารพระเจ้าค่ะ
พวกเราลาก่อนพระเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะตามนั้น
พระเจ้าค่ะ
เกือบสุดคำมันบักเข่ง